มีสวยๆครับ
ลักษณะหน่อไม้เป็นแบบนี้เนาะ หน่อไม้ญี่ปุ่นครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ
มัน
ลักษณะ อู้กอนี่ครับ ตอนนี้เอาอยู่เลยครับตรงนี้
แม่สาวน้อย
โอ้โห ทีเดียวอยู่ทีเดียวอยู่เลยโอ้โห
แน่แน่
สวยมาก นี่เดี๋ยวกัน โอ้ยเยอะโอ้เยอะมากเยอะมาก โอ้แกงเอาใหม่ ยอด
ไม่เป็นไรครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาหาหน่อไม้กันนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ก็มากับทีมงาน
สวัสดีค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
ก็
มาก
ครอบครัวกับเสียต้อม จอสี่นะครับ
สวัสดีค่ะหาหน่อไม้กันค่ะ หาหน่อไม้กันค่ะ
มา เสียอ๊อฟต้นเปานะครับผม พร้อมเลยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วสุดครับพี่ใหญ่ครับ
พอเลี้ยง
พอเลี้ยงนะครับ
พอเลี้ยงพอแล้ว
พาเลี้ยง
เจอกันครับเดี๋ยวไปดูผลงาน
ผม
ตามเราเข้าป่าเลยครับ
ดีค่ะ นี่พ่อแล้วค่ะนี่ อหนึ่ง นี่ค่ะอีกหน่อหนึ่ง
หลายแฮะหน่อไม้
ขอมาให้ได้ลึกกับแห่งหลายเนาะ
เสียสีเอ้ยขอบคุณเลือกเลยเด้อ
ระวังเด้อพระเอกอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วทุกคนนี่ โอ้เจอแล้วนี่ครับนี่ โอ้ลักษณะหน่อไม้เป็นแบบนี้เนาะ หน่อไม้ญี่ปุ่นครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ ลักษณะ โอ้สวย เหมือนนี่เนาะเหมือนหน่อไม้ไทยอยู่เนาะ โอ้ตรงนี้เยอะเลยนี่พี่ต้อมตรงนี้เยอะเลย นี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหน่อเลยตรงนี้ ต้อมมา ขุดตรงนี้ โอ้ มาเสียต้อม วันนี้กินง่ายเนาะวันนี้เนาะกินง่ายเนาะของตายเนาะวันนี้
ของตาย
นี่กินของตาย
ธรรมดามาในของตาย
โอ้ มีกินคือกันนะครับญี่ปุ่นก็มีกินคือกัน เขาเบาน้อยใหญ่เนาะเขาเสียวน้อยน้อย
บ่ครับ มันนอใหญ่มันโกน ว่าผมว่า
น้อยใหญ่มันสิโกนอ๋อ
นอใหญ่อันนอใหญ่มันโกนนอ
น้อยใหญ่ก็สิโกนนะครับเอาน้อยน้อย
น้อยมันสิอัน
มันก็เลยขุด
นั่นกว่า
โอ้หลายเลยครับข้างใน
หลายหลายหลาย นี่อีกแม่น
หลายครับ อ๋อ ขุด มากับ ทีมงานครับโอ้ สาวๆมากับสาวๆทีมงานแม่บ้าน
เขาเรียกว่าหนอนางดินเหรอ คันนอนที่มันหัวตะโผล่
ได้แล้วได้แล้ว นี่ครับได้แล้วโอ้
เออแต่ละนอน
ย
ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนบ่ทำไมหน่อยก่อนเนาะ
เขาก็เลือกเอาหน่อยไง
หัวสปีด
โอ้นี่ครับ คือกันกับหน่อไม้อหย่างบ้านเขาไม่หน่อไม้บงเนาะ
ไม่หวาน
หน่อไม้บงหวานบ้านเขาเนาะ คล้ายๆกันเนี่ย หน่อใหญ่มันสิกวางครับก็เลยเอาหน่อน้อย อ๋อครับโอ้ ได้แล้วได้แล้วทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นได้แล้ว
ข้าวพี่หลายอยู่ค่ะ
โอ้ หลายครับ
มื้อนี้เราจะเอาไปจักกิโล จักกิโลเนาะมื้อนี้
เออ ฮะ
จักกิโลมื้อนี้หรือว่าเรื่อยๆ
จักโลมือนี่ อ๋อ เอาพ่อแกงเลย นี่เด้คุณแม่นี่ไหมข้างหลังนี่ไหม
แกงใหญ่เป็นคลิปเนาะ
นี่รอหนึ่ง โอ้มันหลายครับมันหลาย
อ้าวพระเอกไงสิคือนางเศร้า ไปสิ
โอ้นี่ครับ วิถีชีวิต แม่บ้านก็ มาทำงานญี่ปุ่นเมื่อวันหยุดก็มาหาหน่อไม้ มันก็มี โอ้สวยครับมันก็มีกินอยู่มีขายครับแต่ว่า อันไหน พอประหยัดได้เขาก็ประหยัดนี่
เนาะวิถีบ้านเฮา
วิธีบ้านเขา
บรรยากาศที่บ้านเฮาได้ล่ะที่บ้าน
โอ้
บรรยากาศ
หลายคัก หลายคักครับ คนญี่ปุ่นเขาเอิ้นอหย่างเนาะภาษาญี่ปุ่นเขาว่าไงเนาะนี่
ทาเกโนโกะบอก
ทาเกโนโกะเนาะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเจ้าก็กินด้วยกัน ญี่ปุ่นเขาเจ้าก็กินเนาะ
จ้ะแม่น
เขากินด้วยกัน อู้นอนนี่ โอ้
ต้มกับตำบักหุ่งค่ะนี่สุดยอดค่ะ
โอ้ครับ โอ้เยอะเลยคุณ เยอะเยอะเยอะ โอ้เยอะเลยเยอะเลย หน่อไม้ทั้งนั้นเลยโอ้มาเบิ่งทางนี้เด้อบัดนี้ทางนี้ทีมงานทางนี้เป็นไง
โอ้
เป็นจังไดเนาะทางนี้
บ้านพ่อบ้านกัน
หลายบ่ โอ้หลายครับหลายครับ หลายครับ
หลายไว้
หลายคักหลายคัก อู้
ทางคนขุดทำไม
หลายหลาย
นี่นอหนึ่งค่ะ เหยียบเลือดไอพี่
โอ้ครับบูน้ำเปล่าครับมื้อนี้บูน้ำเปล่าครับออฟน้ำเปล่า
บูน้ำเปล่าครับบูปากประแดกครับผม
บูปาก บูปาก เบิ่งเอาเด้อลูกหลานผู้ใดเบิ่งเอามันเป็นจังได
สวัสดีครับออฟน้ำเปล่าครับครับบูปากประแดกครับผม
เป็นจังไดเป็นจังไดชีวิตฝากอีหยังถึงทั้งบ้านบ่ชีวิต
ครับ ลำบากมากครับ
ลำบากเรื่องหยังเรื่องงาน
อันหูซ่าครับหูซ่า
โอ้จ้า
นอนกับบ่ได้ครับ
เป็นหยังเนาะบัดนี้
ก่อนนอนกระดานอนก็ยังดาครับผม
เบิ่งเอาเด้ออีแม่ข่อยเอ้ยลูกเจ้า เป็นจังไดเบิ่งเอา เออ
ครับผมเดี๋ยวหาทำไมกันครับ
สัมภาษณ์พระเอกเขาเลยค่ะพี่พระเอกอันจากอัน
เอาครับ
น้องไทย
เสียซี่เท่าไหร่กันเชียวครับ มื้อนี้ กำหนดการเฮาจังไดครับเสียเอาจังไดให้แบบ เฮาสิเอาไปออกไปเท่าใดพอ
หลายอยู่ครับผม
เอามีหลายเนาะ
แน่นๆครับแน่มาเอาทั้งเทื่อครับเปิดปลาแล้วครับ
โอ้หลายหลายหลาย หลายคัก งูนี่บ่คือสิบ่กล้ากัดหรอกเนาะ
เงา
เออเสียงแตกยาวๆคือสิไปไว้เลย โอ้ทางแม่บ้านทางแม่บ้านก็ สู้คักสู้คัก เอาพากันเอาละ
แม่บ้านต้องประหยัดได้ประหยัดได้เก็บเงินไปซื้อปลาดาโคตรอันนี้ได้
อ๋อ
หากินแบบประหยัดหากินแบบประหยัด
กระเป๋าของปลาไม่จะปลาได้
แพ้เงินไว้ให้หยัง
แค่เงินไปซื้อของแบรนด์เนม
สองคือโอ้
จะแม่ประหยัดแห้งเนาะ
เก็บไปปูหาวะเดียวอ่ะ ปูหา
โอ้หน่อใหญ่หน่อใหญ่ เนื้อมันแน่นเนาะเนื้อมันแน่นเลยแหละมัน บ่กวางเลย
มันมีสองชนิดเนาะอันแบบน้อยใหญ่บ่แซ่บค่ะ
แบบหน่อใหญ่มันเป็นอหย่างมัน
มันเฝ้า
อ๋อมันกวางเนาะ อ๋อนี่หน่อนึงหน่อนึงนั่นนั่นนั่น
เนื้อมันบ่แน่น
โอ้
แห้งกินแล้ว
ไปกันเกิด โอ้แป๊บเดียวครับ10 นาทีประมาณ10 นาทีเนาะ มีเรา ประมาณ10 โล โอ้ครับ วิถีชีวิตคนอีสาน ถึงมีแนวกินอื่นก็อยากกินคือเก่าเนาะอยากกินแบบบ้านๆเฮาเนาะ โอ้
ครับแนวมันบ่มีขากับจังซี่แหละครับ
เออ เก่งเล่นวะมื้อนี้
ครับแนวมันมีขาเนี่ย
เออ
มากมายครับ
ปูปลานี่ บ่เท่าใด ปูหน่อใหญ่เลยหน่อนี่ เอาจับไปดู เอา โอ้หน่อนี่สวย เลี้ยวไปทางใดก็พอ มันบ่ได้เอายากคือจังบ้านเฮาเนาะมันบ่ได้เป็นกอเนาะ
ครับมันไทยญี่ปุ่นก็จังเห็นในหนังนะครับหนังจีน ว่าต่างกันคือ กอไผ่เขาบ่ได้เกิด จ่อกันเป็นกอ เขาเกิดแบบกระจายไปทั่วเลย
เออมันเลื่อยมาดิมันเป็นใน เป็นหากมาดิ
น่าจะแม่น
ขุดมันขึ้นมันเป็นหากมา
หากมันน่ะกระจายหมดเลยแหละเป็นเดือน
เป็นหากมาสิเนาะมันคือบ้านเฮา
ลักษณะการเกิดของมันปกติไผ่ประเทศไทย มันสิเกิดเป็นจอเป็นจอขึ้นมาใกล้ๆกัน แต่ว่าอันนี้
นี่มันวางวงนี้ขึ้นมากันเนาะ
แม่นครับ มันกระจายกันได้
เอาเอาได้บ่เนี่ยลองดู
งัดขุด
จับลงไปข้างล่าง
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ทั้งงัดเลยวะ อ๋อ ผู้นอนนี่นอนใหญ่เลย โอ้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
สวย สวยสวยสวย โอ้นอนนี่สวย สวยคักเลยนอนนี่ โอ้นอนใหญ่ อีกหนึ่งแต้ม โอ้ มันสูงแล้วมันสูงมันกว้าง
ไม่ชอบกินเด็กเหรอคะ
มันกวางแล้ว อันนี้ขุดเลย ขุดเลยขุดเลยนี่
น้อยๆแต่แน่นในนะครับ เสียง
ก็จะผ่านอันพระเอกอันกล่องเขาเลยค่ะ
โอ้
ออกมา บ่เกิน15 นาที หน่อไม้ คนไทยอยู่ไสบ่มีคำว่าอดครับ
มีอดตายครับคนไทย ยิ่ง
ของเขานี่เดียว
ลูกอีสานบ้านเฮานี่แฮ่งหากินง่าย
หากินยากคือประเทศนอกมีแต่ปลาแดกเลย หากินยาก แพงเนาะแพงความขวดละ300
ปลาแดก เอา ปลาแดกขวดละ300เลยครับ คันบ่มีพี่ใหม่ก็อยู่ยากเนาะ ใครมีพี่ใหม่
อันพี่ไม่ได้ยินกัน
สปอนเซอร์เด้อพี่ใหม่สปอนเซอร์เขาเด้อพี่ใหม่
พี่ใหม่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยนะคะ กับพี่มัมเลย ตะปูหุ้งร่วมกันอ่ะแซ่บแซ่บกับพี่มัมนะ อันนี้เอาได้บ้าจ่าจังสิ
อันนี้มันกวางแล้วเนาะ
เออ
ผ่าน
เออมันก็พบไปได้
ทีมสาวๆเอาออกไปก่อนรอบนึงครับ15 นาทีครับเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวทีมงานหากันต่อ ไปลุยต่อ
อุ้ย
ลุยครับ เสียที่
เห็นไหมวันนี้
หากินก็เก่งครับตอนนี้ยังโสดอยู่
เออ
เมื่อวานนี้หาหอยมื้อนี้หาหน่อไม้โอ้
เออ
เงินเดือนเป็นแสนนะผู้ใดสนใจเดี๋ยวทีมมาไปให้
เลือด
เงินเดือนเป็นแสนแฟนกับบ่มี
เออ เออ
ติดต่อได้นะครับนาวี ตอนนี้ มีทุกอย่างครับ แต่ขาดอย่างเดียวครับขาดคนที่จะมาประคองชีวิตครับตอนนี้ยังไม่มี คนเฮานี่ เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองแต่ว่า ก็ยังขาด สิ่งที่เขาตามหาอยู่ครับ
นี่วันดี
เอาเสียวางไหน
วันดีครับวันดีครับ
คุณสมบัติผู้สาว เฮ้ มึงสิมนเข้าไปยังมึงกันนะ <laughs> วะ
โอ้จะไปใส่แขนยาวมัน โอ้
โอ
มีถุงเลยค้รับ
ยเบิ่งครับเอาสู้ๆหน่อยไก่ตั้งบ้านมึงเนี่ยนี
โอเคครับ นี่่หวานหวานครับ
ครับหวานๆหน้าตาก็ดี
หน้าตาดีหากินหมันครับผม
รูปหล่อพ่อรวยรถสวยครับขาดอย่างเดียวเมียงามเด้อตอนนี้
เออ เออครับ
หน้าตาดีหากินกับมันครับ
โปรโมทกันได้ปะ
หากินกับมันครับ
โปรโมทกันดีแล้ว
ไปสนใจอยากได้เป็นลูกเขยก็ติดต่อมาเลยครับ
ลูกเคยใช้เดี๋ยวนี้ลูกไผ่ลูกไผ่
อ๋อใครสนใจอยากได้เป็นลูกเขย
โอ้ยอยากเป็นลูกเขยเนาะ เอาคุณสมบัติดีครับ หาเมียให้2คลิปแล้วมอนี่
ที่ให้ที่หน้าเป็นร้อยไรครับผม
ดีครับเสียต้อมครับโคราชครับมอนี่ หากินเก่ง
มากินกินมากันไปทำกัน
ครับ วิธีอยู่โคราช120กว่าไร่ บ่หูจักว่าสิเฮ็ดหยังตอนนี้ มันเป็นนาผาซะ119ไร่ไหม สันอยู่ถึงหน้าผาเนาะ เพิ่นว่าอันนี้ได้หมอเพิ่นว่าเลี้ยงผาไหม
ต่อได้บ่
ก็จะว่า
เดี๋ยวไปสิเลี้ยงผึ้งเอาพี่
เลี้ยงผาว่าซั่นก็จะว่า
ไปต่อไปได้แล้วเนี่ย
ถอยถอยถอยเนาะ ถอยออกมามันข้างนอกข้างนอกหลายอยู่เอาข้างนอกดีกว่า โอ้หลายครับ
ครับลักษณะการเกิดของมัน มันสิเกิดห่างกัน มันทั้งที่บ่มีก่อคือบ้านเฮา ต้นมันกระจายกันอยู่
มันขึ้นเป็นต้นๆเลยเนาะ
แม่น
โอ้ มาอยู่
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เคยเห็นแต่ในหนัง อันนี้เจอของแท้
พูดเอาลึกๆเองเนาะ มาอยู่ญี่ปุ่น7 ปีก็หัวก็เคยเข้าป่าหน่อไม้เด้อพี่น้อง ปกติก็มีแต่ อยู่ในถ้วย แต่น้องมาหาสู่กินมื้อนี้ละ เข้าป่ามาแล้วมื้อนี้
กะซาง FC
ทีมงานกะซาง FC นะครับฝากติดตามทุกคน คนอื่น เจ้าอื่นเขาอาจจะแบบพาไปเบิ่งเมืองไปเบิ่งความศิวิไลซ์ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าทีมงานเรานี่เข้าป่า <laughs> เข้าป่าลงหนอง
ลงโคกลงหนอง ไปหมด
ครับ โอ้หลาย โอ้ เยอะครับเยอะเยอะ ฝั่งนี้เยอะนี่ โอ้หน่อไม้ญี่ปุ่น หลายแท้หลายว่า
ครับวันนี้ เราก็อยู่ในป่าเขตร้อนเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชีย ป่าแห่งนี้ก็เป็นป่าไผ่ดิบชื้น <laughs> ที่เรามาหาหน่อไม้กันนะครับ เราเจอแล้วครับแม่สาวน้อย อยู่เป็นจุ้มเป็นอันนี้เลยครับ ดูครับดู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  นี่นะครับสิ่งที่เราตามหากัน มันเป็นอะไรที่หายากมากในป่าแถบนี้ ดูครับ มีสวยๆครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห เวลาเราเดินทางไกลอย่างนี้เราพกติดเป้ไว้ก็ดีนะครับ
นี่เราจะกินดิบเลยใช่ไหมครับ
มันสามารถช่วยให้เรา มีกำลังเดินทางต่อได้นะครับ
โอ้ก่อนนี้ครับ ตอนนี้เอาอยู่เลยครับตรงนี้
แม่สาวน้อย
โอ้โห ทีเดียวอยู่ทีเดียวอยู่เลยโอ้โห โอ้โหเยอะมาก
อะไรที่ไม่มีขาที่บอกผมครับ
ถนัดครับ
ผมถนัดมากครับ
เสียออฟน้ำเปล่า อันไหนนี้ว่าได้นี่ เสร็จแล้วเบิด โอ้ช็อตเดียวครับช็อตเดียวครับตรงนี้ช็อตเดียวเน้นๆ โอ้ เยอะจัด แบบนี้เน้นๆ อือหือ
ยังครับยังไม่หมดครับยังไม่หมด
โอ้ทีเดียวครับทีเดียว
ดูครับ
ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โอ้สวย มันอ่อนอยู่มันอ่อนอยู่ ปอกเพิ่งเร็วเมื่อกี้มันอ่อนอยู่ กินได้อยู่ เอาเลย อู้นอนนั่นยังงามเลย โอ้ ขุดมาหลายโพด ขุดเอาวัดเงาเว้ย ปาด เอาวัดหักเสียต้อม เสียต้อมจอมสีก เก่งแหครับ เสียต้อมนี่เก่งแห เสียออฟนี่ เก่งหอยเก่งหน่อไม้เป็นสัตว์ ยังไม่มีค่า
แนวแลนนี้ว่าได้เลย
อู้
เริ่มแก่แล้ว แกะออกมาเลยเป็นแบบนี้
นอนแน่นๆ
นอนแน่นๆคือบ้านเขาอยู่ดิ
คือหน่อไม้อย่างวะหน่อไม้ไรบอกคือหน่อไม้อย่างหน่อไม้
อันนี้ส่งวอวส่งใส่สีมีแมลง <laughs> ข้างใน
ปอสารปอสาร
ทีมงานออกมาแล้วคุณน่ะ
พอบ้านเริ่มออกมาแล้วแสดงว่าได้หลายแห้งได้หลาย
ก็สีมีไอ้ครั้งแล้ว
โอ้หมอลำขึ้นห้านพอดี
ตัดรวบอู้ป่านี้สวยนี่ป่านี้เข้าไปแป๊บเดียวเอง
แน่ๆ
สวยมาก นี่เดี๋ยวกัน โอ้ยเยอะโอ้เยอะมากเยอะมาก
ใหญ่ขนาดนั้น
เออห้องมาแบบนี้
นะครับ
เอาเฮ็ดหยังครับนี่
โอ้เฮ็ดแนวกินครับผม หาอยู่หากินมันคือเก่าแหละ เอาครับผม
อ๋อนี่ ต้มก่อนบ่
ต้มกันครับหาหน่อไม้มา
นี่ครับ
สดๆครับผม
สดๆเลยเสียซี่
เอาสด
อะไรกันเชียวมื้อนี้
สดบ่สดกันนี่นะ <laughs> กินมึงครับ
โอ้มันบ่ขมอ่ะนะ
กรอบ
กรอบครับกินได้เลยครับหน่อไม้ญี่ปุ่นกินได้เลย
เดี๋ยวเลยครับ หวานนี่ครับ
หน่อไม้ญี่ปุ่นก็กินได้เลยบ่ต้อง
กินได้เลยครับบ่ขมปานใดครับได้อยู่ครับ
บ่ขม
เขาเยอะอะไรวะ
โอ้แกงหน่อไม้ ยอด
ไม่เป็นไรครับ
โอ้กินมาแล้วกินมาแล้ว หอมครับ โอ้โห
หัวหมอทาย
สุดยอด
หอมปะ มาครับพี่น้องครับมาครับ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าววันนี้ปิดคลิปนะครับ ผลรวมแล้วกะเบิ่งเนื้อกินทุกคน
มาครับ นี่ครับ ปลา คลิปแรกครับ
คลิปแรก EP แรก EP แรก
ที่แรกที่ แรกมา
อันนี้ก็ผักปลูกเองครับอันนี้ก็หน่อไม้เพิ่งหามาเมื่อกี้
นี่เนาะนี่ต้มปลา EP แรกเออ
แม่นครับ
EP แรกนี่ก็ทอดไป EP แรก
ของขาดบ่ได้ครับปลาแดก บอง
เอาสปอนเซอร์
กดบ๊ายบาย
สปอนเซอร์
ครับบ๊ายบาย